เราไปวันอังคารกันครับคุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่เจ้าหญิงเหรียญ ผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างสันทัดโปร่ง6เหรียญกับ2เหรียญนะครับบอกว่ากลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์มีเกณฑ์เด่นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแล้วก็เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่คิดเอาไว้สำเร็จดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับการค้าขายงานด้านบริการอาหารเครื่องดื่มและธุรกิจด้านบันเทิงปลายสัปดาห์ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องทางเดินอาหารและเกี่ยวกับเรื่องของสายตาดูแลกันนิดหนึ่งครับในช่วงสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารที่ทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่ๆหรือจะมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันเกิดขึ้นทิศที่ดีคือทิศใต้ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ8ทิศนี้3ทิศนี้เป็นทิศมงคลคุณที่เกิดวันอังคารสวดติหังจะโตโรถินังทั้งหมด8จบนะครับแล้วก็สวดรับ
ค่ะ อืม
อังคารนี่มีความหมายถึงราชการทหารตำรวจนะคนในเครื่องแบบมีเกณฑ์โดดเด่นในช่วงของกลางสัปดาห์เป็นต้นไปก็คือช่วง
ค่ะ ค่ะ
27-28 สิงหาเป็นต้นไปงานราชการทหารตำรวจมีเกณฑ์โดดเด่นก้าวหน้าด้วยนะครับ